สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ชาวเน็ตรายหนึ่งรีวิวนิสัยจันจิ ไม่น่าเชื่อจะเป็นแบบนี้ เป็นสาวที่ครอบครองหัวใจพระเอกหนุ่มอย่างมาริโอเมาเลอร์มาเป็นเวลานานร่วม เจ็ด ปีแล้วล่ะค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจันจิ จันจิรา แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะบรรดาแฟนคลับมักจะไม่ค่อยเห็นภาพหวานๆออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ความรักของทั้งคู่ก็ไม่ลดน้อยลงแน่นอน และเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวจันจินั้น เธอยืนหนึ่งในเรื่องของหุ่นแซ่บๆเซ็กซี่สุด ถึงแม้ว่าเธอจะชอบรับบทนางร้าย แต่ด้วยนิสัยหลายๆ อย่างทำให้แฟนคลับมักจะตกหลุมรักเธอง่ายๆ อย่างล่าสุดมีชาวเน็ตได้รีวิวนิสัยของจันจิ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่จะมีโควิดนั้นได้ไปเจอกันที่งานตามอีเวนต์ โดยชาวเน็ตรายนี้คอมเมนต์ว่าพี่จันจิเป็นกันเอง น่ารักมากด้วย ซึ่งงานนี้สาวจันจิได้เข้ามาตอบกลับด้วยนั่นเองค่ะ